หนึ่งถึงห้าสิบถึงร้อยได้ยิ่งดีอ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเคพอได้เอาล่ะผมก็วินิจฉัยเรื่องเสียงให้นะฮะ เสียงดีขึ้น
ค่ะ
นะถ้าฟังเสียงเสียงดีขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นคุยกันทีแรก มาถึงตรงนี้ถือว่าเสียงจะดีขึ้นมันบ่งบอกให้รู้ว่าปอดดีขึ้นปอดแข็งแรงขึ้นนั่นเองครับ นะ ส่วนการปวดหัวหายปวดหลังหายปวด
ถาม
นะฮะ
ถามว่า
อ้วกอาเจียน
ถ้าเผื่อว่าออกโรงพยาบาลแล้วไปหาที่บ้านได้ไหม
ก็ เออก็ออกไปเถอะนะก็ดูทางด้านกระบวนการทางด้านแพทย์เขาทำยังไงอนุญาตให้เราออกไปก็ออกไปตามนั้น ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะทางฝั่งผมจะถามเอาคำตอบจากผมไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ใช่หมอนะ นะของผมก็คือลุงหงอกธรรมดาธรรมดานี่นะ เออ คุณยายต้องเข้าใจว่าลุงหงอกไม่ใช่หมอนะครับ แต่ลุงหงอกทำให้คุณยายดีขึ้น นะ ตัวร้อนตัวร้อนหายร้อนแล้ว
ค่ะ
หัว
ค่ะ
ดีขึ้นหรือหายปวดแล้วหลังดีขึ้นหรือหายปวดแล้วเนี่ย ส่วนเนี้ยถ้าหากว่ามันดีขึ้นพรุ่งนี้ก็จะกินอาหารได้ทีเนี้ย นะ
ค่ะ
มันจะเริ่มแซ่บเริ่มอร่อยทีเนี้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเคนะสรุปก่อนจากกันนะถามสุดท้ายนะคุณยายนะถามว่าดีขึ้น
จ้ะ
กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนะคุณยายบอกชื่อเสียงเรียงนามหน่อยได้ไหมคุณยายชื่ออะไรเอ่ย
ก็ให้อีกสองวันเขาจะให้ออกจะส่ง
ไม่ยายชื่ออะไร ยายชื่ออะไร
ยายชื่ออะไร
พวกเงิน กอบเงินเปลี่ยนใช้ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับฟังไม่ทัน
กอบเงิน
กอบเงินค่ะ
กอบเงิน
อยู่ตรงข้ามกระทรวงพาณิชย์
โอเคคุณยายกอบเงินนะ
ไม่ ไม่ได้ไปหาอาจารย์นานแล้วเพราะเป็นความดันสูงไปไหนลำบาก
ก็แปลว่าเคยมาหาอาจารย์อย่างนั้นเหรอเคยมาหาลุงหงอกใช่ไหม
ไปบ่อยที่สุดเลยค่ะอาจารย์
ไปกับใคร
อ๋อเดี๋ยวนะคุณกอบเงิน
ไปกับเพื่อน
อ๋อนึก
แต่ไม่ได้ไปเนี่ยสามปีแล้วค่ะอาจารย์ที่ไปเชียงใหม่ก็ไปกับอาจารย์ ที่ไปดอยอ่างขางแต่ไม่ได้ขึ้นนะคะแล้วเข้าไปในสวนโลก
โอ้ นั่นแน่เออไปสวนโลกประดังขางโอเคเข้าใจแล้ว
นะคะ
โอ้โหงัดทริมนั้น
อาจารย์
อืมไปดอยอ่างขาง
เออ เดี๋ยวถ้าออกแล้วจะขออนุญาตไปบ้านอาจารย์ได้ปะ
เอ่อขอให้ติดต่อทางฝั่งแอดมินนะอ่า แล้วเขาจะนัดเวลาเองเออ
ไปได้ ไปได้แต่ยายต้องติดต่อกับเอ่อเขาเรียกอะไรเลขาของอาจารย์น่ะ
อ๋อ
<laughs>
อืมแล้วแล้วเขาจะนัดวันเวลาว่าอาจารย์ว่างวันไหน เออเขาถึงจะให้ไปเพราะว่าอาจารย์เขาแบบคนก็ไปรักษากับเขาเยอะไงเขาก็ไม่ได้ว่างตลอด
อ๋อ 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 อ๋อพอดีมัน เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้หายเหนื่อยหรือยังดีขึ้นหรือยังอาการเหนื่อยเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นหรือยังครับอาการเหนื่อยที่ว่าเนี่ย
อ๋อต้องให้นัดก่อน
รู้สึกว่าดีขึ้นหรือยัง
ยายต้องฟังเนี่ยเนี่ยอาจารย์เขาคุยกับยายเนี่ยถามว่ายายหายเหนื่อยไหมยายต้องแบบ เอาตั้งใจฟังที่อาจารย์เขาถามอาการเขาจะได้รักษาให้ถูก
อ่า
แกหูพอดีแกแบบ หูไม่ค่อยดีด้วยอะค่ะ
ฟังเร็ว
ครับ
เออ
ก็ไม่ได้
ครับครับครับได้ยินนะฮะ อ่าขอถามทีนึงว่าอาการเหนื่อยที่ว่ามันดีขึ้นไหมอย่าอย่าเอาอาการก่อนที่ผมจะเจอผมไม่ได้นะฮะเอาตอนนี้เลยว่าดีขึ้นไหมเดี๋ยวนี้อ่ะ
ดีขึ้นค่ะ
เออต้องการตรงไหน เอาละมวลรวมทั้งหมดนะถามว่าดีขึ้นทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
คืออาจารย์เขาถามว่า ตอนเนี่ยอาจารย์เขารักษาให้ยายแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ยคือยายดีขึ้นเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า อ่า ดีขึ้นแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคเอาละแค่นี้สบายแล้ว งั้นก็พรุ่งนี้เจ้าก็จะกินได้ทีนี้นะกินได้นอนหลับขับถ่ายอารมณ์แจ่มใสร่างกายก็จะแข็งแรงนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคจบจบเพียงแค่นี้เนาะ
นี่
จบเท่านี้เนาะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วอ่านด่านถ้าเผื่อ เดี๋ยวหาย